สวัสดีครับ พบกับ Tronsmart T เจ็ด เป็นลำโพงบลูทูธแบบทรงแท่งนะครับ ตัวนี้กำลังขับ สามสิบ วัตต์ แล้วก็มีลูกเล่นต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะไฟ แอล อี ดี แบบวิบวับวิบวับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกมาก แล้วก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะ ตัวนี้ก็มีของในกล่องนะครับ ตามนี้เลยนะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับตัวลำโพงนะ ใส่ถุงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายห้อย แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C ให้อีกเส้นหนึ่งรวมถึงคู่มือการใช้งานนะ ตัวนี้วัสดุเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือพลาสติกนะครับ แต่การประกอบงานประกอบต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียว ตัวนี้กันน้ำอย่างที่บอกไปนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กรัม มีลำโพง สอง ตัว Dual Tweeter กับ Woofer อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น สองบวกหนึ่ง อย่างที่เห็นคือมีปุ่มควบคุมต่างๆ ด้านหน้าทั้ง Play Pause นะครับ Forward Backward อะไรต่างๆ ปุ่ม Power ก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มี ปุ่มปรับเสียงนะครับ เป็นแบบหมุนแบบนี้เลยนะ ก็จะต่างจากรุ่นอื่นๆนิดนึง และที่ขาดไม่ได้คือไฟ แอล อี ดี อย่างที่เห็นนะ จะแสดงแบบวิบวับวิบวับ สามารถปิดได้นะครับ ถ้าปิดก็จะช่วยประหยัดแบตขึ้น แล้วก็สามารถชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C มีช่องใส่ Memory Card เอาไว้เล่นเพลงได้ด้วย สำหรับการเชื่อมต่อก็เหมือนกับบลูทูธทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะมีแอปพลิเคชัน Tronsmart ให้ก็ทำการเชื่อมต่ออย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเด้งให้เชื่อมต่อ แล้วก็มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ด้วย เออ มันน่าสนใจนะ เพราะว่า ลำโพงส่วนใหญ่มันก็ลำโพงนะ แต่ตัวนี้เขามีอัพเฟิร์มแวร์ด้วยเหมือนกัน รุ่นนี้ปรับ Equalizer ได้นะครับ จะมี preset ที่เขาเรียกว่า Sound Pulse ก็จะเป็น default เนาะ หรือจะปรับตามความต้องการได้นะครับ จะเป็นย่านต่ำย่านกลางย่านสูง ปรับได้ตามต้องการเลย
ดี ศูนย์ ห้า นะครับจำง่ายๆคือรุ่น สิบสี่ นิ้ว เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ยู นะครับ ราคา Official ตอนนี้นะ เข้าไปดูอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เข้าไปซื้อร้านข้างนอกอาจจะ touchpad อยู่ด้านล่าง touchpad เองก็โอเคนะครับ การใช้งานเนียนกริบ
จะเห็นว่า Tronsmart T เจ็ด ก็มีกำลังขับค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะเราจะเปิดนอกห้องหรือกลางแจ้งริมสระอะไรอย่างเงี้ย สามารถใช้งานได้ดีทีเดียวนะ ตัวนี้ยังกันน้ำด้วย มีไฟ แอล อี ดี ชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็เรื่องคุณภาพเสียงต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลย กับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่เห็นนะครับ คือเป็นลำโพงบลูทูธที่คุ้มมากใน range นี้นะครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วก็มีรับประกันจาก Egadgetthailand